ออกสู่เส้นทางใหม่ อยู่บนโลกใบใหญ่
สวัสดีค่ะ อยู่กับวีเจเบลนะคะ ในรายการ ZogZag by New Honda Scoopy i ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบลพาทุกคนค่ะมา ZogZag กับงานศิลปะแห่งดนตรีครั้งแรกนะคะของสองหนุ่ม Singular ค่ะ ในงานนี้เลยค่ะ Brother Present Singular Apostrophe S Concert ค่ะ ที่ Center Point Studio ซอยลาซานนั่นเองนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะที่น้องอู๋ค่ะ เขาได้พามาชมการ run through ไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเบลก็จะพามาชม Concert จริงนะคะ ว่าจะสนุกตื่นเต้นหรือว่าซึ้งใจแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับศิลปะแห่งดนตรีกันนะคะ กับสองหนุ่มในวันนี้เลย จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนนะคะ ติดตามชมเบลตลอด1ชั่วโมงเต็มในรายการ ZogZag ค่ะ
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ปลายทางจะเป็นเช่นไร ล้มลงและจะยืนขึ้นได้หรือไม่แค่มีเธอและฉันไม่เป็นไร
ค่ะก็กลับมาอยู่กับเบลนะคะ ในรายการ ZogZag ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมที่อยู่กันนะคะนั่นก็คือ Brother Present นะคะ Singular Apostrophe S Concert นั่นเองค่ะ ก็ตอนนี้นะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เย็นแล้วนะคะ ก็แฟนคลับแล้วก็คนที่มาร่วมงานเนี่ยเริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะสำหรับการร่วมงานศิลปะทางดนตรีครั้งแรกเลยของสองหนุ่ม Singular นะคะ ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่สังเกตดูนะ ก็ส่วนมากเนี่ยแฟนๆที่จะมาชมกันก็เป็นผู้หญิงกว่า 80%เลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ค่ะภายในงานวันนี้นะคะเขาก็มีเป็นผลงานศิลปะด้วย แล้วก็มีการออกบูธต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยตามเบลไปชมกันเลยค่ะ
ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไป
ค่ะมาที่บูธแรกกันเลยดีกว่านะคะ กับบูธ Brothers นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสปอนเซอร์หลักนะของ Concert ครั้งนี้ค่ะ อย่างแรกเลยที่สะดุดตานั่นก็คือนี่เลยรายชื่อผู้โชคดีนะคะ ที่ไป Meet and Greet นะกับพี่ซินแล้วก็พี่นัท Singular นั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครเป็นผู้โชคดีเดี๋ยววันนี้ได้ใกล้ชิดแน่นอนนะ นอกจากนี้ค่ะภายในบูธนะคะ ก็จะมีสินค้าที่นำมาขายในวันนี้ด้วย แล้วก็มีเกมให้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ เดี๋ยวตามเบลไปชมดีกว่าว่าเขามีเกมอะไรแล้วก็เล่นกันแบบไหนนะ
รออย่างนั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง
อยากเล่นอะ
รออย่างนั้น ก็ไม่รู้สักที ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่
ตีไปเยอะมาก ค่ะได้37 ครั้งนี่ ได้เป็นโน้ตบุ๊กมาค่ะ
ถ้าเธอต้องการคำอธิบายแต่ไม่เคยลองไปคนไม่พบแล้วมันจะดีไหม
มีขนมให้ทานเล่นกันด้วยนะคะ กับบูธแบบ True Coffee ค่ะ คนเยอะมากเลย หนูก็หิวเหมือนกัน
No, no.
มาถึงบูธถัดไปนะคะ ที่ได้รับความแบบว่าตอบรับดีนะคะ อย่างล้นหลามเลยกับบูธนี้ค่ะ Sony Music นั่นเองนะคะเขามีขายของที่ระลึกกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดกระเป๋าร่มนะคะ ซึ่งนี่ได้รับความสนใจเยอะมากเลยนะคะ คนเต็มซุ้มกันเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะมา
ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน No, no. สักที
กลับมาอยู่กับเบลนะคะ ในรายการ ZogZag by New Honda Scoopy I ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ยังอยู่ในงาน Concert ดีๆ งานนี้ค่ะ Brother Present Singular Apostrophe S Concert นั่นเองค่ะ ก็อย่างที่บอกกันไปนะว่าเป็นงานที่แสดงนะคะถึงศิลปะแล้วก็ดนตรีที่ผสมผสานของ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวตามเบลไปชมเลยดี มาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยแหละค่ะ เดี๋ยวตามไปดูดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างมา
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย
อันนี้เป็นชื่อป้าย Concert นะคะ มีรูปของพี่ซินแล้วก็พี่นัทอยู่ด้วย
ใส่ใจกัน เบาๆ พอให้สอง เรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้
สังเกตดูนะคะ จะมีบางคนที่ถือถุงสีส้มๆด้วย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาได้ถุงนั้นมาจากไหนนะคะ นี่เลยกับบูธนี้ค่ะไทยทิคเก็ตเมเจอร์นั่นเองนะคะสำหรับแฟนๆ คนไหนที่ซื้อบัตรนะคะ ราคา 2,500 บาทค่ะ เขาก็จะมีเป็น Special Gift จาก Singular นะคะ มอบให้แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าในถุงเนี่ยจะมีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบดูกันดีกว่าว่าข้างในถุงเนี่ยจะมีอะไรที่เขาถือกัน
มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่า น เคยรักกันเบาๆ
ค่ะดูหน่อยได้ไหมคะว่าในถุงมีอะไร <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่ได้มาแล้วนะคะ ถุงสีส้มค่ะ นี่ เป็นภาพวาดนะ
ได้คิดถึงใคร ทำตัวฝัน
ค่ะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์แฟนๆของหนุ่มๆ Singular ดีกว่านะคะ รู้สึกยังไงบ้างกับ Concert ในครั้งนี้คะที่กำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้าแล้วอะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ที่จะได้ดู Concert ครั้งแรกของ Singular นะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าบอกอะไรทั้งสองหนุ่มได้เนี่ยจะพูดอะไรกับทั้งสองคนบ้างคะ
ก็ขอให้สร้างผลงานดีๆ มาเรื่อยๆจะติดตามไปเรื่อยๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เคยรักกันเบาๆเวลาที่ต่างกันของใจ ได้ขีดเส้นแบ่งระยะทางเอาไว้เมื่อมีคนอยู่ไม่ไกล แต่มันก็มีคนที่ไกลห่าง
ค่ะตอนนี้นะคะก็ผ่านมาถึงช่วงหัวค่ำแล้วนะคะก็ Concert ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วละค่ะตอนนี้นะคะเบลอยู่กับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญค่ะที่เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยไม่น้อยกว่าพี่ๆวง Singular เลยนะคะนั่นคือคุณพ่อของพี่ซินนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ลูกชายเนี่ยมี Concert ครั้งแรกเลย
ก็รู้สึกดีใจจนบอกไม่ถูกอะครับ เพราะว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งของความสำเร็จในสิ่งที่เขาปรารถนาและอยากจะเป็น
ค่ะ
โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่แฟนคลับมาจากทุกที่เลย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดนะฮะ ก็เลยรู้สึกดีใจเป็นพิเศษ และการทักทายวันนี้ดูอบอุ่นมากๆเลย
เมื่อกี้แอบเห็นด้วยว่าคุณพ่อก็มีแฟนคลับด้วยเหมือนกัน
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแฟนคลับหรือเปล่า จะเรียกว่าลูกหลานมากกว่า
ค่ะงั้นให้คุณพ่อนะคะพูดอะไรถึงพี่ซินหน่อยค่ะถ้าเกิดว่าพี่ซินดูอยู่
ครับ ก็น้องชินนะครับ วันนี้พ่อดีใจมากๆเลย เพราะว่าวันนี้เป็น Concert ใหญ่ครั้งแรกของเรานะครับ เราก้าวมาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ยเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้ว โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากที่ว่าแฟนคลับที่เขาตั้งใจมาจากทุกที่เนี่ยในชีวิตหนึ่งพ่อคิดว่าคงหายากที่จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตเรานะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้ซินเนี่ยรักษาจุดนี้ไว้ให้ดีๆ แล้วก็ดูแลแฟนคลับ แล้วก็ทำเพลงดีๆออกมาตลอดเลย ให้เขาได้ฟังกันนะครับ ครับ
ขอบคุณคุณพ่อค่ะ
เฝ้ารอ พบหน้า สบสายตา แล้วกอด
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะคะกลุ่มแฟนๆของพี่ๆวง Singular กันดีกว่าค่ะมาเลยสวัสดีค่ะ รู้สึกยังไงบ้างกับ Concert ครั้งแรกนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีแล้ว
ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเป็นแบบงานที่แบบทั้งสองคนตั้งใจมากเลย ก็อยากดูค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่คงได้ดูแน่นอน
เราชอบอะไรในความเป็น Singular บ้างคะ
เอกลักษณ์อะค่ะ เพลงตัวศิลปินก็มีเอกลักษณ์อะค่ะ ความใส่ใจแฟนคลับ
อยากให้บอกอะไรสักอย่างกับ Singular อย่างเงี้ยค่ะจะพูดอะไรกับเขาดีคะ
ก็ดีใจกับความสำเร็จของทั้งคู่นะคะ ที่มี Concert ครั้งแรกในวันนี้ แล้วก็ขอให้มีครั้งที่ 2 3 4 ต่อไปค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
มีแต่เธอ อยู่ที่ วันลาลับก็จะรอเธอเสมอ เพียงได้พบเธอ
สวัสดีค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับ Concert ครั้งแรกของวง Singular ค่ะ
ดีใจค่ะ ก็รอมานาน
ชอบอะไรในความเป็น Singular ค่ะ
ก็ชอบพี่เขาน่ารักดีค่ะ เป็นกันเอง
ถ้าให้บอกอะไรกับ Singular หนึ่งอย่างอยากจะบอกว่าอะไรคะ
อยากขอกอด
โอ้ขอบคุณนะคะ ขอให้สนุกกับ Concert ค่ะ
เฝ้ารอ พบหน้า
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ เพราะว่าประตูเนี่ยเปิดแล้วนะ ก็สำหรับแฟนๆนะคะก็เริ่มทยอยกันเข้าไปแล้วเลยค่ะ Concert ก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตามเบลเข้าไปเลยดีกว่าค่ะไป
ในใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอ อยู่ที่ใดและเมื่อไรเธอได้เจอ วันลาลับก็จะรอเธอเสมอ เพียงได้พบเธอ มองดูเธอ มีวันที่เจอคำถาม มีวันที่บางสิ่ง อาจทำให้เธอท้อเธอต้องการจะยืนอยู่ตรงนี้ เธอต้องการจะดีเหมือนใคร แต่เธอรู้เพียงต้องทำบางอย่าง แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
ค่ะกลับมาอยู่กับเบลนะคะ ในรายการ ZogZag by New Honda Scoopy i ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ Concert ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเลยค่ะ กับ Brother Presents Singular A Post Lonely S Concert ค่ะเรียกได้ว่าทั้งสองหนุ่มเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามี live symphony มาด้วยค่ะ เอาละค่ะ อย่ารอช้าเลยดีกว่าตอนนี้นะคะ ไปเลยค่ะ กับการปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับศิลปะทางดนตรีของกับสองหนุ่ม Singular ค่ะ ไปเลยค่ะ
ในตอนนี้ ไม่ใช่วันนี้ วันพรุ่งนี้ ยังมาไม่เคยถึง หนึ่งวันที่ฟ้า ยังเป็นแค่วันหนึ่งทำได้แค่รอ ฉันก็คงต้องรอต่อไป ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ปลายทางจะเป็นเช่นไร พร้อมมองมาจะยืนได้หรือไม่แค่มีเธอและฉัน ไม่เป็นไร มันยังอยากจะรอ แรงหรือเหน็บหนาวเท่าไร ฝนนั้นลบเลือนหยดน้ำตาหรือไม่แค่มีกันและกัน โอ้
ค่ะก็ถือว่าเป็นงานนะคะที่แสดงนะคะการผสมผสานระหว่างศิลปะแล้วก็ดนตรีได้อย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฉากนะคะที่แบบว่ามีสีสันสวยงามนะคะ ทั้งทางไฟแล้วก็ดนตรีด้วยนะคะ เรียกได้ว่าแสงสีเสียงเนี่ยครบเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังจะมีการแบบว่าเป็นการแบบปฏิสัมพันธ์นะคะ ระหว่างแบบพี่พี่ Singular นะคะกับผู้ชมด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ค่ะในเพลงวันนะคะเขามีทำโปรเจกต์ด้วยเป็นถือกระดาษ A4 นะคะ เขียนคำว่า We are one ค่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Infinity ด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น Concert ที่ผสมผสานระหว่างศิลปะกับดนตรีเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวเลยละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะไปชื่นชมกับผลงานศิลปะในครั้งนี้ต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับ Concert ในครั้งนี้นะคะ Brother Present Singular Plus Concert นะคะนอกจากนะคะจะมีความพิเศษของพี่ๆ Singular แล้วเนี่ยที่จัดกันมาอย่างเต็มร้อยเลยนะคะก็ยังจะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยล่ะค่ะ เริ่มที่คนแรกเลยนะคะนั่นคือพี่แมวจิรศักดิ์นั่นเองนะคะเขามากับแนวดนตรีแบบแจ๊สแจ๊สนะคะก็คือมาเล่นร่วมกับพี่นัทนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังจะมีแขกรับเชิญพิเศษเป็นใครอีกบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะก็ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะคะสำหรับ Concert Brother Present Singular Plus Concert ค่ะก็เรียกได้ว่านะคะเป็นการผสมผสานระหว่างดนตรีแล้วก็ศิลปะได้อย่างลงตัวเลยนะคะ หลายๆคนค่ะก็คงได้เห็นมุมมองใหม่ๆนะคะเป็นด้านใหม่ๆนะคะของหนุ่มๆ Singular นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยกรี๊ดกันจนเสียงแหบเสียงแห้งเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโชว์นะคะที่มีความพิเศษมากๆเลยค่ะ เป็นการ cover เพลงนะคะของมิกานากาชิมะนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นนักร้องที่มีคุณภาพมากเลยนะคะ จะเป็นยังไงค่ะ ไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
หากในวันนั้น ไม่ใช่วันนี้ แล้ววันพรุ่งนี้ ยังมาไม่เคยถึง หนึ่งวันที่ฝันยังเป็นแค่วันหนึ่งที่ทำได้แค่รอ
ในช่วงท้ายๆแล้วนะคะสำหรับ Concert ในวันนี้นะคะ Brother Present นะคะ Singular Apostrophe S Concert นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเพลงแบบว่าที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแล้วนะคะแถมยังเหลือแขกรับเชิญอีก2คนนะคะนั่นคือพี่อารินดาแล้วก็พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวต้องไปชมพร้อมกันค่ะ ได้เวลาแล้วล่ะค่ะกับการปลดปล่อยใจนะคะให้ล่องลอยไปกับศิลปะทางดนตรีนะคะกับสองหนุ่ม Singular ค่ะไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ไม่มีทิศทางระหว่างเรา ฉันคงต้องพอสักที อยากจะหนีไป จากตรงนี้ ที่จมอยู่ตั้งนาน แสนนาน คิดถึงฉันสักครั้งจะไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ใครๆรักกันก็ได้ คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกันนั้น เคยรักกันเบาๆคิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังขอเธอแค่เพียงเท่านั้น เคยรักกันเบาๆ